Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift สี่จุดหนึ่ง กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยก่อนนะครับผมที่ผมนั้นทำการอัพคลิปช้าเหลือเกินนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการย้ายบ้านนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปอ่าน patch note Wild Rift สี่จุดหนึ่ง กันดีกว่าเนาะแต่ไงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ ดับเบิลยู Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนเพื่อนไหนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนไหนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นกันแสงที่สามารถป้องกันแสงสีฟ้าจากการเล่นเกมและใช้งานคอมพิวเตอร์ได้นะครับใครสนใจอยากครอบครองแว่นตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทด้วยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift สี่จุดหนึ่ง กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ patch สี่จุดหนึ่ง นะครับผมเข้ามาแล้วในเกมนะครับผมในตอนนี้ซึ่งก็มีระบบใหม่ๆถูกเพิ่มเติมเข้ามาครับเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ครับจะมีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Urgot แล้วก็ตัวของ Twitch นั่นเองครับ Urgot เข้ามาแล้วนะครับส่วนตัวของ Twitch นั้นจะมาในวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นเองนะครับ Y Pass ครับ Y Pass นะครับผมในซีซั่นนี้จะเป็นตัวของ Super Hero Y ครับก็มาในวันที่ สิบหก มีนาคมเช่นเดียวกันครับแล้วก็ระบบตัวของการปลดเพดานเลเวลครับหลังจากนี้นะครับผมจะไม่มีตัวของเลเวลตันที่ สี่สิบ อีกต่อไปแล้วนะครับก็สามารถอัพเลเวลขึ้นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีเวนต์ Urgot Trivia ครับผมก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก เลยครับต่อไปนะครับผมเป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับมาดูในฝั่งของได้รับการ buff กันก่อนนะครับแชมเปี้ยนตัวแรกที่รับการ buff นะครับนั่นก็คือเรเนกตันครับเรเนกตันนะครับผมสกิลที่ สาม นั้นได้ลด cooldown นะครับผมนั่นก็คือ cooldown ลด สอง วินาทีทุกเลเวลครับการเรนนะครับการเรนได้รับสกิลหนึ่งแล้วก็สกิลที่สองนะครับผมทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นแล้วก็ลดความเสียหายในวิแรกได้เยอะขึ้นครับสกิลที่หนึ่งครับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็สกิลที่สองครับลดความเสียหายในวินาทีแรกจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับเจสเจสนะครับผมได้รับการ buff แล้วก็มีการเพิ่มความสามารถให้เก่งขึ้นครับโดยหลังจากนี้นะครับผมสกิลที่หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเรานั้นทำการกด Shock Blast นะครับผมกด สอง ทีจะทำการกดใช้สกิล Shock Blast โดยที่มีการใช้สกิล Ascension Gate หรือสกิลที่ สาม มาโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ากดใช้ตัว Shock Blast สองครั้งนะครับก็ทำการกางตัวของม่านเวทสกิลสามทันทีนั่นเองครับใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็สกิล ultimate นะครับผม cooldown ลดลงนะครับจาก หก วินาทีลดเหลือ ห้า วินาทีนั่นเองครับต่อไปครับผมเป็นตัวของวารัสครับวารัสนะครับผมตัวผู้พัฒนาบอกว่าตัวของวารัสเองเนี่ยยังไม่เก่งนะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวอื่นนะครับดังนั้นถึงทำการ buff ตัวของเวทให้แรงมากยิ่งขึ้นครับสกิลที่สองครับความเสียหายต่อพลังชีวิตสูงสุดต่อ stack ของตัว Blight ที่เกาะกับศัตรูนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกเลเวลเลยครับแล้วก็สกิล ultimate ครับความเสียหายนะครับผมจากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บวกด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทนะครับตอนนี้กลายไปเป็น หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท ดังนั้นวารัสเวทนี้ก็มีอยู่จริงแล้วนะครับ ตอนนี้ damage แรงขึ้นมากๆเลยทีเดียว จิงตอนนี้นะครับผมจิงนั้นเป็นตัวละครที่สู้กับเลนตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับผม เอ ดี ซี นี่สู้ได้ยากจัดๆนะครับ ดังนั้นจึงทำการ buff ให้จิงนั้นเก่งมากยิ่งขึ้นครับ skill ที่สองครับ delay ก่อนใช้ skill นะครับจากปกติแล้วจะลดลงด้วยเลเวลของ skill นะครับตอนนี้จะกลายเป็นการลดลงด้วยความเร็วของการโจมตี และเร็วที่สุดเมื่อโบนัสความเร็วโจมตีสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็ยิ่งยิงเร็วก็ยิ่งใช้ skill ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแล้วก็ skill ที่สามครับ cooldown ลดลงจากปกติ สิบเก้า สิบหก สิบสาม สิบ วินาทีกลายเป็น สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบ วินาทีครับแล้วก็ระยะเวลาการตรึงนะครับผมจากปกติ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ห้า หนึ่งจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ห้า หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดหกห้า แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่มีการ adjustment หรือว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มต้นที่ตัวของลูเซียนก่อนเลยครับ skill ที่หนึ่งครับ delay ก่อนใช้ skill นะครับผมจะปกติจะลดลงเมื่อแชมเปี้ยนเลเวลสูงขึ้นนะครับตอนนี้จะกลายเป็นลดลงเมื่อความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัวของจิงเป๊ะเลยครับต่อไปคือวอลวิกครับวอลวิกนะครับผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ในป่าแบบส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็รอให้เหยื่อมาหาครับแต่ว่าตอนนี้วอลวิกจะถูก buff นะครับผมให้เก่งมากยิ่งขึ้นโดยที่สามารถไปจัดการกับศัตรูนอกป่าได้นั่นเองครับ skill ที่หนึ่งครับความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นนะครับนั่นคือสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ minion และฟื้นฟู cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสังหาร minion ได้นะครับแล้วก็ mana ที่ใช้นะครับผมก็ลดลงจากปกติ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับกลายเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นความเสียหายสูงสุดแก่ monster ครับจากปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองร้อย นะครับกลายเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับต่อไป skill ที่สองนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมมีการลดลงนะครับจากปกติ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็น สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วในการโจมตีนะครับก็ลดลงด้วยนะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกเลเวลนั่นเองครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผมมีการ rework ใหม่นะครับนั่นก็คือการร่ายครั้งที่สองจะไม่หยุดเอฟเฟกต์การลดความเสียหายลงก่อนเวลาอีกแล้วนะครับก็หลักๆแล้วนะครับผู้พัฒนานั้นอยากให้ตัววอลวิกนั้นสามารถเข้าไปอยู่ที่ในเลนได้นั่นเองนะครับไซออนไซออนผู้พัฒนาบอกว่าอยากให้ตัวไซออนนั้นสามารถต่อสู้กับศัตรูที่อยู่ในเลนได้เก่งมากยิ่งขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับ skill หนึ่งครับความเสียหายพื้นฐานแบบกดชาร์จเต็มนะครับจะมี damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะจากปกติ หกสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สองร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ สามร้อยสามสิบห้า นะครับเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า สองร้อยห้าสิบ และ สามร้อยสามสิบห้า ครับแล้วก็ระยะเวลา stun นะครับผมจากปกติ หนึ่งจุดสองห้า ถึง สองจุดสองห้า วินาที ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีนั่นเองครับแล้วก็ skill ที่สองครับโล่ป้องกันพื้นฐานนะครับผมมีการเพิ่มขึ้นในช่วงเลเวลแรกครับจากปกติ หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับกลายไปเป็น เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็ skill ultimate นะครับระยะเวลาการ stun นะครับผมจากปกติ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับตอนนี้เป็น ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า วินาทีนั่นเองครับ โดยรวมแล้วทำให้ไซออนนะครับผมใช้ skill หนึ่งได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในช่วงแรกๆเนี่ย skill ที่สองก็แรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะทรินาแมร์ผู้นำบอกว่าตอนนี้ทรินาแมร์นั้นไม่ได้ถูกหยิบมาบ่อยนะครับดังนั้นจึงทำการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ค่าสถานะพื้นฐานครับการเติบโตของความเร็วในการโจมตีครับจาก สองจุด สองเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สกิล passive ครับ ความเร็วในการโจมตีครับ จากปกติ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สกิลที่สองครับ ระยะเวลานะครับผมมีการเพิ่มขึ้นจากปกติ สองจุดห้า วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น สาม วินาทีครับ ความเร็วในการโจมตีครับจากปกติ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ละเลเวลกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือจากปกติ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับกลายเป็น สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับเคนตอนนี้ผู้พัฒนานะครับผมมองว่าเคนนั้นถูกเลือกร่างแดงมากกว่าร่างน้ำเงินนะครับดังนั้นจึงมีการปรับปรุงให้ร่างน้ำเงินนั้นเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสกิล passive ครับอัตราส่วนการ heal ของดาคินจากปกติ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า กลายเป็น สิบแปดถึงสามสิบสอง ครับแล้วก็อัตราส่วนความเสียหายเวทเพิ่มเติมของตัว Shadow Assassin นะครับร่างน้ำเงินจากปกติ สามสิบสองถึงสี่สิบหก กลายเป็น สามสิบแปดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนสกิลติดตัวของ Shadow Assassin นะครับที่ reset cooldown เมื่อทำการเข้าต่อสู้นะครับกลายเป็น reset cooldown เมื่อได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนนั่นเองครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับผมความเสียหายพื้นฐานจากปกติ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ และ สามร้อยห้าสิบ นะครับเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ หน่วยในทุกเลเวลนั่นเองครับแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นคือตัวของโซลกะครับตัวโซลกะนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงสกิลหนึ่งแล้วก็สกิลที่สองครับสกิลหนึ่งนะครับผม heal ทั้งหมดจากตัวของ Rejuvenation นะครับผมมีการเพิ่มขึ้นในเลเวลท้ายๆบวก สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวทด้วยนะครับจากปกติ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แทนแล้วก็สกิลที่สองนะครับปริมาณการ heal นะครับผมลดลงในช่วงเวลต้นแต่ว่าตัวของพลังเวทนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับแชมเปี้ยนที่มีการ rework นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของไปก่อนเลยครับไปนะครับผู้พัฒนานะครับผมมองว่าอยากให้ตัวของไปนั้นสามารถไปที่เลนอื่นได้นอกเหนือจาก support ได้แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยนะสกิลที่หนึ่งครับผมสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แก่ minion และ monster จะกลายไปเป็นสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ minion และ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ monster ครับสกิลที่สามครับจากปกติสร้างความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ minion และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ monster นะครับตอนนี้กลายไปเป็นสร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ minion และ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ monster ครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับมีความสามารถใหม่เพิ่มเข้ามาครับนั่นก็คือไปนะครับจะได้รับทองเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่สังหารศัตรูหากได้เพื่อนร่วมทีมช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยเหลือคนล่าสุดจะได้รับทองเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยและไปนะครับจะได้รับ buff ทองเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์โดยที่สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ โดยทุกครั้งนะครับที่เพื่อนจัดการแชมเปี้ยนศัตรูในพื้นที่ X ได้นะครับ ไปจะสามารถได้รับทองเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์โดยสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นเองครับ ก็โดยรวมนะครับผมตัวของไปนั้นถูกออกแบบมาให้เล่นเลนกลางแล้วก็ไปฟาร์มอะไรอย่างนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ลองดูไม่เสียหายแต่ว่าอยากให้ลองใน normal ก่อนเนาะ และตัวสุดท้ายนะครับที่มีการ rework นะครับนั่นคือตัวของเซราฟินครับเซราฟินนะครับผมตอนนี้นะครับตัวของสกิลที่สอง ค่าของโล่ป้องกันที่สอง ของตัวเสริมพลังสกิลในตอนนี้สามารถ stack ได้แล้วนะครับแทนที่จะทำการ refresh นะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay ครับมาเริ่มที่ไอเทมใหม่กันก่อนเลยครับไอเทมใหม่ครับชิ้นแรกนั่นคือ Mantle of the twelve Power นะครับและชิ้นนี้นะครับผมก็เอาง่ายๆนะคือถ้าเกิดว่าเราเลือดเหลือน้อยนะครับจะทำการฮิวเลือดเด้งสู้ขึ้นมานะครับก็เหมาะสำหรับสายแทงที่ใครจะเข้าไปโดนกระทืบคนแรกๆนะครับก็ตัวของ ผ้าคลุมเขียวตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ โดยรับค่าสถานะนะครับผมเกราะ ห้าสิบ แล้วก็ต้านทานเวท ห้าสิบ ครับ โดยได้ skill ติดตัวเป็น Lifeline นะครับผม โดยถ้าเกิดว่าเรานะครับผมได้รับความเสียหายที่ลดพลังชีวิตลดลงจนเหลือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ จะทำการ heal สองร้อย บวกกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตเป็นเวลา สาม วินาทีครับ ได้รับต้านทาน slow และความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบ เป็นเวลา สาม วินาที โดยมี cooldown ที่ เก้าสิบ วินาทีนั่นเองครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Amaranth Twin Guard นะครับหรือว่าเกราะส้มนั่นเองนะครับ โดยตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเอาให้แปลไทยง่ายนั่นก็คือลาบาดอนสำหรับสายแทงครับ ถ้าเกิดว่าใครถึกอยู่แล้วนะครับไอเทมชิ้นนี้ก็จะถึกมากกว่าเดิมนั่นเองครับ โดยได้ค่าสถานะคือเกราะ ห้าสิบห้า และต้านทานเวท ห้าสิบห้า ครับ โดยมีความสามารถติดตัวนั่นก็คือ Endurance ครับ โดยขณะที่ในการต่อสู้กับแชมเปี้ยนศัตรูนะครับจะได้รับ stack ของ Endurance ทุกวินาทีครับ และมี Endurance ห้า stack จะได้รับขนาดต้านทานสถานะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มเกราะกับต้านทานเวท สามสิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าตัวของเรานั้นจะออกจากการต่อสู้กับแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นใหม่นะครับผมเป็นชิ้นเล็กนะครับชื่อว่า Shimmering Spark นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะสามารถทำให้เรานั้นเคลียร์ป่าได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นแท้งป่านะฮะโดยมันก็คือไอเทมเผาไฟนั่นแหละครับผมแต่ว่าเป็นขนาดเล็กนะฮะโดยใช้ค่าสถานะนั่นคือพลังชีวิต ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็มีความสามารถติดตัวนั่นคือ Immolate ครับโดยสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง ห้าถึงสิบ หน่วยต่อวินาทีนั่นเองครับก็เอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือตัวของลูกไฟเล็กนั่นเองนะครับมันไว้สำหรับใช้ตัวของ Sunfire Aegis นั่นเอง ต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Bami Cinder นะครับหรือว่าเกราะไฟหลักนะครับซึ่งมันจะเป็นเกราะไฟตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่มความสามารถให้สามารถเผาศัตรูได้แรงขึ้น แต่ว่าก็มีราคาเพิ่มมากขึ้นครับจากปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อย เหรียญครับแล้วความเสียหายเวทต่อวินาทีจะปกติ ห้าถึงสิบ หน่วยนะครับกลายไปเป็น สิบถึงยี่สิบ หน่วยนั่นเองครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับนั่นคือตัวของ Sunfire Aegis ครับตอนนี้นะครับผมตัวของ Sunfire Aegis จะกลายเป็นไอเทมแท้งสำหรับใครที่จะไปเล่นในตำแหน่งป่านะครับจะเป็นไอเทมที่บังคับให้ออกนะครับผมซึ่งใครนะครับที่อยากเล่นสายฟาร์มจ๋าๆนะครับ Sunfire คือตัวเลือกที่ดีมากครับโดยราคายังคงเท่าเดิมนะครับผม สามพัน เหรียญนะแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของค่าสถานะติดตัวของไอเทมครับโดยแต่ละ stack นะครับผมจะเพิ่มความเสียหายสังเวยจากปกติ แปดเปอร์เซ็นต์กลายไปเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็เอฟเฟกต์จาก stack หก ชั้นนะครับการโจมตีปกติจะทำให้เกิดความเสียหายสังเวยนะครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นการโจมตีปกติทำให้เกิดความเสียหายสังเวย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับโดยตัวแปรความเสียหายแก่ monster ป่าครับจาก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์และตัวแปรความเสียหายแก่ minion ครับจาก หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับดังนั้นใครนะครับผมที่จะเล่นสายฟาร์มแบบจักหนักนะครับผมในแท้งเนี่ยก็เหมาะมากนะสำหรับตัวของ Sunfire Aegis นั่นเองนะครับพูดถึงเกราะไฟไปแล้วต้องถึงตัวของมังกุฎไฟครับนั่นก็คือตัวของ Searing Hound ครับและชิ้นนี้นะครับผมเหมาะสำหรับใครนะครับผมที่อยากเล่นเกราะไฟแต่ว่าเป็นเกราะไฟในเวอร์ชันของการยืนเลนนะครับผมเน้นต่อสู้เป็นหลักก็เหมาะสำหรับตัวนี้เลยครับโดยจะให้ตัวค่าสถานะนะครับอยู่ที่พลังชีวิต สามร้อย ครับเกราะอีก ห้าสิบฮะโดยความสามารถติดตัวนะครับนั่นก็คือ Fairy Torch ครับการโจมตีปกติธรรมดาการสร้าง skill สร้างความเสียหายนะครับจะทำการเผาศัตรู สาม วินาทีครับโดยสร้างความเสียหายเวท หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดของเป้าหมายต่อวินาทีครับแล้วเกิดว่าเป็นแชมเปี้ยนระยะไกลนะครับลดความเสียหายลดลงเหลือแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับโดยสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้า สิบเปอร์เซ็นต์ แก่ minion และ monster ครับแล้วก็สร้างความเสียหายแก่ monster สัตว์ป่าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยนั่นเองครับก็ใครนะครับผมที่อยากจะบู๊ในเลนบ่อยๆก็เหมาะมากสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ Bumble Vest ครับ Bumble Vest นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของราคาและความสามารถครับโดยราคาจากปกติ สามพัน เหรียญครับลดเหลือ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญครับแล้วค่าสถานะพลังชีวิตจากปกติ สองร้อย หน่วยตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อย หน่วยครับแล้วความเสียหายของสกิลติดตัวของโทรนนะครับผมปกติจะเป็น สาม ด้วยบวกด้วยโบนัสเกราะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลายเป็น สี่ บวกด้วยโบนัสเกราะ หกเปอร์เซ็นต์ แทนนั่นเองนะครับต่อไปคือ Thornmail ครับ Thornmail ตอนนี้นะครับเหมือนว่าราคาจะสูงเกินไปนะครับในกรณีที่มีเป็นไอเทมตัดเลือดนะครับโดยจะมีการลดราคาตามนี้ครับราคาทั้งหมดจากปกติ สามพัน เหรียญกลายเป็น สองพันเจ็ดร้อย เหรียญครับแล้วก็ค่าสถานะพลังชีวิตจาก สองร้อย หน่วยลดเหลือ หนึ่งร้อย หน่วยเหมือนเดิมครับแล้วก็ความเสียหายของสกิลติดตัวโทรนนะครับจากปกติ ยี่สิบห้า บวกโบนัสเกราะ สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ยี่สิบ บวกโบนัสพลังชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บวกด้วยโบนัสเกราะอีก หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Force of Nature ครับ Force of Nature นะครับผมมีการปรับตัวของ Force of Nature เล็กน้อยนะครับนั่นก็คือนำความสามารถการดูดซับติดตัวในปัจจุบันออกไปนะครับแล้วก็มีความสามารถใหม่ติดตัวนะครับนั่นก็คือเมื่อได้รับความเสียหายจากสกิลนะครับจะได้รับชั้นหนา เจ็ด วินาที stack ได้สูงสุด หก ครั้งนะครับแล้วทำการสร้างความเสียหายต่อแชมเปี้ยนจะ refresh ระยะเวลาของชั้นนั้นนะครับเมื่อ stack ครบ หก ชั้น จะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ และลดความเสียหายเวททั้งหมดที่ได้รับลงอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต่อไปครับ Abyssal Mask Abyssal Mask นะครับจะมีการ rework ตามนี้เลยครับ Abyssal Mask นะครับนำความสามารถของความเสียหายติดตัวออกไปนะครับจะมีการเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามานะก็คือเมื่อคุณได้รับความเสียหายเวทนะครับจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายมาเก็บเป็นชาร์จที่มีอยู่เป็นเวลา ห้า วินาทีครับโดยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการตรึงแชมเปี้ยนศัตรูนะครับจะใช้ชาร์จที่มีอยู่ของเรานะครับทำการสร้างระเบิดกิระยะ สี่สิบ หลาขึ้นใกล้กับตัวของเป้าหมายที่ถูกตรึงสร้างความเสียหายเวทเท่ากับชาร์จที่มีอยู่นั่นเองครับก็ยิ่งชาร์จเยอะก็จะยิ่งแรงนั่นเองนะต่อไปนะครับเป็นไอเทม sup อย่างตัวของ Relic Shield และ Targon Buckler นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยครับการสังหาร minion ของสายระยะใกล้กับไกลนะครับจากปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็แปลว่าสายไกลก็สามารถใช้ได้เต็มที่แล้วนะแล้วก็นำความสามารถออกนะครับนั่นก็คือทำลาย minion เพื่อให้ตนเองได้รับทอง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และให้แชมเปี้ยนฝั่งพันธมิตรที่ใกล้สูงสุดได้รับทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยเป็นการเพิ่มความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือทำลาย minion เพื่อให้แชมเปี้ยนพันธมิตรที่อยู่ใกล้สุดได้รับทองจากการสังหารโดยตัวเรานะครับได้รับทองจากการสังหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้รับทองเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบห้านับรวมในภารกิจนะครับแล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือเมื่อพุ่งใส่และมีเพื่อนร่วมทีมใกล้ๆเมื่อพลังชีวิตของ minion ถึงเกณฑ์สังหารได้แต่พลังชีวิตของมันจะกลายเป็นสีเหลืองเพื่อเตือนผู้เล่นนั่นเองนะครับแล้วก็ cooldown ของชาร์จนะครับจากปกติ ยี่สิบ วินาทีกลายไปเป็น สามสิบ วินาทีนั่นเองครับต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ Spectral Sickle นะครับแล้วก็ตัวของ Howling Crescent นะครับผมตัวนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับ cooldown ของชาร์จจาก สิบ วินาทีกลายเป็น สิบห้า วินาทีครับแล้วก็ทองจาก ยี่สิบห้า เหรียญกลายเป็น สี่สิบ เหรียญนั่นเองครับต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับการเปลี่ยนแปลงการคืนชีพของ Inhibitor นะครับผมตอนนี้จะคืนชีพอีกทีหลังจากผ่านไป สิบเก้า นาทีแล้วนะครับแล้วก็การปรับเปลี่ยนการคืนชีพของ monster สัตว์ป่านะครับจะทำการลดความต่างของเวลาคืนชีพครั้งแรกและถูกโจมตีได้ ของ monster ป่าลงนั่นเองนะครับ ต่อไปคือเรื่องของ skin ครับ skin ก็จะมีตามนี้ครับ High Noon Urgot นะครับมาวันที่ สิบหก ครับดราวิงเกอร์คาม่าครับมาวันที่ ยี่สิบสาม มีนาครับดราวิงเกอร์โยเนะยี่สิบสาม มีนาเหมือนกันครับ แล้วก็ไนท์วิงเกอร์ลิเลีย ยี่สิบสาม มีนาเหมือนกันครับไอเทมตกแต่งครับมีตามนี้เลยครับแชมเปี้ยนเล่นฟรีประจำสัปดาห์ครับนั่นก็คือ สิบหก มีนาคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคมครับดราเวนเกรฟลีโอนาเลนกาไซออนทรินาเมยูมิเซตเซริโซอี้นั่นเองครับ ต่อไปครับผม ยี่สิบสาม มีนาคมถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมครับอาริสตามูมูแบรนด์เคทลิน ดาเรียส กากัสมอร์กาน่าเพดิออนซามิล่า แล้วก็ตัวของเวกานั่นเองครับ และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับตัวของ patch สี่จุดหนึ่ง นะครับเพื่อนๆใครเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีไอเทมพยายามเข้ามาแทงได้แค่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ยังคงสู้ตัวของเหล่าเวทไม่ได้อยู่ดีนะครับผมก็เป็น meta ที่แปลกๆเลยเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ ก็ไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift ที่สำคัญนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนที่เพื่อนก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า